สำหรับ EP การตัดต่อ EP นี้นะคะ อาจารย์ได้เพิ่มในส่วนของตัวฟุตเข้ามาแล้วนะคะ ฟุตเข้ามาแล้วก็คือวิดีโอที่เราถ่ายทำเอาไว้แล้วนะคะ อาจารย์ก็นำมานะคะ โยนใส่ในไทม์ไลน์แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือก Keep นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองฟังดูนะคะ
大家好，欢迎来到加拉信大学文学院。 Welcome to Faculty of Liberal Arts Kalasin University. ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยโอ๊ย
มีตำแหน่งที่เห็นไหมคะ มีแบบนักแสดงของเราหลุดนะคะ หลุดพูดผิดพูดถูกอะไรประมาณนี้นะคะ
โลค่ะพูดคำว่ายินดีใหม่เลยค่ะ
อาจารย์ก็จะบอกว่าคลิปโล เราก็พูดใหม่เลย เดี๋ยวอาจารย์จะมาตัดเอง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็คือเราถ่ายทำเพื่อตัดต่ออยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการตัดต่อก็จะช่วยในการทำให้คลิปของเราสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ทำการขยายดูในไทม์ไลน์นะคะ ขยายตกแกนข้างล่างนะคะ เลื่อนเข้ามา เลื่อนไปทางซ้ายเนาะ ให้ตรงเนี้ยดูแคบลงนะคะ ก็จะเป็นการขยายดูไทม์ไลน์นะคะ ดูรายละเอียดในไทม์ไลน์ว่าเราจะตัดตำแหน่งไหนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะตัดเราควรไปจัดการกับเสียงก่อนนะคะ จัดการกับเสียง วิธีการการจัดการกับเสียงก็คือการลบในส่วนของเสียงรบกวนนะคะลองฟังดูอีกครั้งนะคะ
大家好，欢迎
เห็นไหมคะว่าจะมีเสียงซ่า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 ตรงนี้ การจัดการเสียงรบกวนนะคะ ก็คือคลิกขวานะคะ คลิกขวาใน layer ของคลิปนะคะ คลิปเสียงนะคะ คลิกขวา แล้วก็ไปเลือกนะคะ edit clip นะคะ in Adobe Audition นะคะเวลาที่เราลงโปรแกรมประเภท Adobe เนี่ยแนะนำว่าเราเวลาที่เราติดตั้งนะคะ เราควรจะติดตั้ง Audition เข้ามาด้วยนะ ถ้าจะติดตั้ง Premiere ควรมี Audition เพื่อที่ทำการแก้ไขเสียง เพราะว่าเรื่องของการทำภาพวิดีโอเนี่ยภาพและเสียงคือมันมาด้วยกันอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราจัดการภาพได้เสียงก็ต้องจัดการได้นะคะ ในส่วนของตระกูล Adobe เนี่ยเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าคือสามารถที่จะโยนจากโปรแกรมหนึ่งไปเข้าอีกโปรแกรมหนึ่งเพื่อการจัดการได้ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกมาไว้อีกโปรแกรมหนึ่งได้ คือโยนกันไปโยนกันมาได้นะคะ รวมถึงโปรแกรมอื่นๆด้วย เช่นPhotoshop อะไรพวกนี้ หรือว่าอะไรอีกล่ะ ที่จำเป็นจะต้องอยู่ในหมวดของการตัดต่อ After Effects After Effects อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคอมเราไม่แรงพอก็ลงไว้3ตัวประมาณนี้ก่อนก็ได้นะ ทีเนี้ยการจัดการ noise นะคะ noise ก็คือเสียงซ่าๆตรงนี้ ลองฟังดูนะคะ เนี่ยเสียงซ่าๆพวกนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าเสียง noise นะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากเสียงลม เสียงแอร์นะคะ ที่เวลาถ่ายแล้วเราเปิดแอร์ก็จะเกิดเป็น noise ตรงนี้ขึ้นมา ทีนี้การจัดการ noise นะคะ เราก็ทำการไฮไลท์เสียงที่เป็น noise นะคะ ตรงนี้ไฮไลท์นิดเดียวนะคะ เอาแค่เลือกเหมือนตัวอย่างเสียงประมาณนี้ จากนั้นก็ไปที่ Effect นะคะ แล้วก็ไปที่ Noise นะคะ แล้วก็ไปที่ Capture Noise Print นะคะ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะคะ กด Ctrl A เราได้ noise ตัวอย่างแล้ว ทีนี้เรากด Ctrl A เพื่อที่จะให้ คลุมพื้นที่เสียงทั้งหมด แล้วเราจะจัดการ noise ทั้งหมดในเสียงนี้นะคะ เราก็กลับไปที่เดิมนะคะ Effect นะคะ ไปที่ Noise นะคะ แล้วก็ไปที่ Noise นะคะ Reduction นะคะ Process นะคะ เลือกตัวที่ 2 นะคะ จากนั้นเราก็กด Apply นะคะ เห็นไหมคะว่าเสียงน้อยของเราหายไปแล้วนะคะ ไม่มีเลยเห็นไหมคะ เงียบกริบนะคะ เรียบร้อยการจัดการน้อยนะคะ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับไปที่ Premiere ของเรานะคะ เสียงก็จะถูกแก้ไขเลยนะคะ จากโปรแกรม Audition เรียบร้อย แล้วก็ลองฟังดูนะคะ
大家好，欢迎来到加拉信大学。
เห็นไหมคะ เสียงใสกริ๊กเลยนะคะ ต่อไปเราทำการตัดต่อภาพนะคะ ตัดต่อภาพ แล้วก็มาดูนะคะ บางทีตำแหน่งแรกนะคะ ที่กว่าที่พิธีกรจะพูดเงี้ย รู้สึกว่า มีความเนิ่นนานนะคะ เพดูนะคะ เราอยากได้คำว่าต้าเลยนะคะ อันนี้ลองขยายดูนะคะ ขยาย ภาพดูนะคะ ที่เราจะตัดเนาะ เราก็มาหยุดอยู่ตำแหน่งที่จะตัดนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปเลือกนะคะ เครื่องมือที่ชื่อว่า C นะคะ Ctrl หรือว่ากดตัวย่อเป็น C ก็ได้คีย์ลัดนะคะ ตัวคล้ายๆกับใบมีดโกนนะคะ คลิกนะคะ แล้วก็กด V นะคะ หรือจะไปเลือกตรงนี้ก็ได้ selection นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเลือกนะคะ พื้นที่ที่เราไม่เอาแล้วก็กด delete นะคะ จากนั้นเราก็คลิกพื้นที่ว่างให้เป็นสีขาวกด ลบนะคะ หรือกด delete ก็ได้นะคะ เขาก็จะขยับมาติดกับ0วินาทีคือเริ่ม start จุด start นั่นเองนะคะ ลองเพย์ดูนะคะ
大家好，欢迎来到加拉信。
อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เราก็ฟังไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตำแหน่งที่เราจะตัดอีกนะคะ จะมีตำแหน่งที่น้องเขาหลุดเนี่ยตรงนี้นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัย
พูดโลค่ะพูดคำว่ายินดีใหม่เลยค่ะ
ยิน
เราจะเริ่มจากตำแหน่งนี้นะคะ เราก็ตัดนะคะ แล้วก็ไปตำแหน่งที่เราจะตัดอีกนะคะ จุดเริ่มต้นที่เราจะ เริ่มตัดนะคะ ว่าจบประโยคภาษาอังกฤษ จบประโยคภาษาจีนใช่ไหมภาษา อังกฤษเนาะ เสร็จแล้วเมื่อเราลบก็จะเกิดที่ว่างใช่ไหมคะ เราก็คลิกที่พื้นที่ว่างให้เป็นสีขาวแล้วก็กด delete นะคะ คลิปก็จะวิ่งมาชนกันแบบนี้นะคะ
University ยินดีต้อนรับเข้า
ก็จะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า
of Liberal Arts กาฬสินธุ์
ไม่ได้พูดผิดเลย
University ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ
ก็จะประมาณนี้นะคะ การตัดต่อนะคะ คลิกนะคะ ใช้แค่ตัวใบมีดโกน แล้วก็ตัว selection ตัวนี้นะคะ กดคีย์ลัดก็ได้นะคะ ง่ายดีกดตัว V นะคะ เลือกนะคะ แล้วก็กด delete นะคะ ก็ลองฟังดูนะคะ ว่ามีจุดไหนที่เรา
大家好，欢迎来到加拉信大学文学院。Welcome to Faculty of Liberal Arts กาฬสินธุ์
คิดว่าจะตัดอีกไหม
University ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ
อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการแทรก กราฟิกหรือว่าแทรกรูปภาพที่เราสามารถนำเข้ามาประกอบกับคลิปนะคะ เช่นเราจะยกตัวอย่างเป็นภาพเข้ามานะคะ ในระหว่างที่เราพูดนะคะ ก็วิธีการเดียวกันกับการ แทรก รูปภาพ ที่เราเข้ามาตอนแรกเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราวางคนละ layer อันนี้ก็ขอกลับไปที่โปรเจกต์นะคะ กลับไปที่โปรเจกต์นะคะ หน้าต่างโปรเจกต์ แล้วก็ไปดับเบิลคลิกนะคะ หรือว่าจะไปที่ไฟล์นะคะ เลือกเป็น Import นะคะ แล้วก็ไปเลือกภาพนะคะ ที่จะมาใส่ สมมุติว่าเราจะ แทรกเป็นภาพ ใบประกาศที่จะประกวดตรงนี้นะคะ เข้ามา เพื่อจะโปรโมทงาน แล้วก็ได้ภาพ ทีนี้การกลุ่มวิวนะคะ อันนี้คืออาจารย์วิวแบบ read นะคะ จะไม่เห็นรูปภาพแล้วก็เปลี่ยนเป็นการวิวแบบเห็นภาพตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เลือกเป็นรูปภาพแล้วก็โยนเข้ามาใส่เลยนะคะ อาจจะถ้าอยากให้เห็นตลอดในคลิปเราก็วางตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปไปเลย ทีนี้พอเรานำมาวางนะคะ เราควรที่จะวางใน layer บนสุดเนาะจะได้ไม่ถูกบังนะคะ ทีนี้เมื่อเขาบังคนอื่นวิธีการทำให้เขาเล็กลงนะคะ ก็คือคลิกที่ layer ของรูปภาพนะคะแล้วก็ไปคลิกที่ Effect Control นะคะแล้วก็ไปปรับ Scale ตรงนี้นะคะ เอาเป็นสัก 50 ละกันนะคะ กด Enter ค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ ลากไปอยู่ตำแหน่งที่เราจะวางนะคะ เราสามารถที่จะขยายสเกลได้โดยการยืดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ไปปรับสเกลใน Effect Control นะคะ อะไรประมาณนี้ เราก็จะมีรูปภาพปรากฏตอนที่เราพูดด้วยนะคะ
大家好，欢迎来到加拉信大学文学院。Welcome to Faculty of Liberal Arts。
อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีรูปภาพประกอบปรากฏขึ้นมาด้วยในขณะที่พูดนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้นะคะ วิธีการการแทรกอีกแบบหนึ่งก็คือการแทรก transition นะคะ ก็คือการทำให้ภาพของเราเนี่ยปรากฏขึ้นมาแบบมีอะไรนะคะก็เข้าไปที่ Effect นะคะ Effect แล้วก็ไปที่ Video Transition นะคะ ก็จะมีกลุ่มการ motion เยอะมากมายเลยนะคะ สมมติว่าอาจารย์จะให้ตัวเจ้ารูปภาพตรงนี้ที่ปรากฏด้านข้างพิธีกรเข้ามาในลักษณะของซูมนะคะ อาจารย์ก็คลิกที่ซูมนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเอฟเฟกต์ของซูมเข้ามาใส่นะคะ ก่อนหน้ารูปภาพนะคะ เวลาที่เรา preview ดูนะคะ
大家好，欢迎来到加拉。
เห็นไหมคะ รูปภาพก็จะวิ่งเข้ามาในลักษณะนี้นะคะ ก็คือการใส่ เอฟเฟกต์ให้กับภาพนั่นเองนะคะ ก็ใส่ทั้งก่อนและหลังนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
ภาพก็จะเวลาพูดจบภาพก็จะค่อยๆลอยหายไปแบบนี้นะคะ
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการตัดต่อคลิปนะคะ ตัดต่อคลิปง่ายๆนะคะ โดยใช้โปรแกรม Adobe Premiere นะคะ
好。